คุณหมอครับสิวขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศไหมครับมีวิธีรักษาไหมครับคุณปอปาไม่ได้บอกอายุมานะคะ
เรื่องสิวเนี่ย เกิดขึ้นได้ทุกช่วงวัยเลยค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพอเข้าสู่วัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยก็จะพบปัญหาสิวได้เยอะกว่าปกติ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ต่อม ตรงรูขุมขนเนี่ยมันถูกกระตุ้นให้ผลิตสารเคลือบผิวที่เรียกว่าซีบุมออกมามากขึ้น
ค่ะ
บางทีมันก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันได้ในช่วงที่มันปรับเปลี่ยน เข้าสู่ช่วงวัยฮอร์โมนเพศเนาะแต่เราพบว่าจริงๆแล้วพอเข้าสู่วัยทองแล้วมันก็ยังมีปัญหาเรื่องสิวได้อีกด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันว่าอาจจะมาจากผิวแห้งด้วยอะไรด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
นี่ก็พบว่าเรื่องฮอร์โมนเพศมันเป็นปัจจัยหนึ่งแหละ อย่างของผู้หญิงเราก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจน เช่นแบบช่วงมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามรอบเดือน
อืม
บางคนพอแบบช่วงใกล้ประจำเดือนมาสิวก็จะเยอะขึ้น ซึ่งก็จะเป็นบริเวณที่ได้รับอิทธิพลจากเรื่องของฮอร์โมนค่อนข้างเยอะ เช่นบริเวณตรงคางอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสิวบริเวณอื่นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าในผู้หญิงก็อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องฮอร์โมนเพศเท่าไหร่ แต่ของผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศมันก็มีผลกับสิวเนี่ยทั่วทั้งบริเวณใบหน้า และบางคนก็เป็นที่ลำตัวหรือว่า ตรงหลังก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าต้องแก้ยังไงจริงๆเนี่ย การแก้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้แนะนำให้ใช้ยาเลยเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าจริงๆการรักษาสิวเนี่ยมันต้องเริ่มจากการวินิจฉัยก่อนว่ามันเป็นสิว
ค่ะ
รุนแรงขนาดไหนเบอร์ไหนแล้วต้องใช้อะไรรักษา ถ้ามันเป็นสิวที่มันไม่ได้อักเสบมากอะค่ะก็จะใช้เป็นพวกยาแต้มยาทาอะไรไปก่อน
อืม
แล้วก็เน้นเรื่องของการรักษาความสะอาดบริเวณใบหน้า ไม่ต้องแบบล้างหน้าบ่อยเกินไปนัก
อืม
หลายคนที่เป็นสิวมักชอบนึกว่าหน้ามันหรือว่าสกปรกกว่าปกติ แต่พยายามล้างหน้าบ่อยๆ
<chuckles>
ปรากฏว่าการยิ่งล้างหน้าบ่อยมันเป็นการทำร้ายผิวไปในตัว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้น้ำมันเคลือบผิวเนี่ยมันออกไปด้วย หน้าก็จะยิ่งแห้ง ก็จะยิ่งเป็นสิวง่ายขึ้น งั้นถ้าเป็นสิวจริงๆก็ล้างหน้าปกติเช้าเย็นพอแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเล่นกีฬาเนี่ยก็ล้างหน้าซับเหงื่อให้สะอาด
อืมๆ
แต่ไม่ต้องแบบล้างจริงจังจนกระทั่งมันเอาน้ำมันเคลือบผิวออกไปบด มันจะยิ่งเป็นสิวง่าย เพราะว่าผิวมันโดนระคายเคืองง่ายขึ้น
ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยก็อันดับต่อมาก็คืออาจจะใช้เป็นพวกยาทาที่แบบกันไม่ให้สิวที่มันขึ้นมาแล้วเป็นสิวอักเสบ ก็จะเป็นพวกยาที่มันเป็นมียาฆ่าเชื้อเป็นแบบแต้ม
อืม
อย่างที่ 3ถ้าเป็นสิวที่เกิดจากการอุดตันนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นพวกยาทาที่เน้นว่าช่วยทำให้เซลล์ผิวที่มันอุดตันรูขุมขนเนี่ยมันถูกผลัดถูกลอกออกไปไวขึ้น สิวมันก็จะได้ออกมาง่ายขึ้นทำความสะอาดง่ายขึ้น
อืม
พวกนี้ทาไปปุ๊บมันอาจจะรู้สึกแสบๆผิวหน่อยนะคะ แล้วก็พอล้างออกก็จะหาย ซึ่งพวกนี้เขาก็มักจะให้ทาทิ้งไว้แค่ระยะเวลาหนึ่ง เช่น 5 นาทีถึง 15 นาทีแล้วล้างออก ถ้าทาทิ้งไว้ทั้งคืนบางคนตื่นมาหน้าไหม้อย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วถัดมาอย่างที่3 ถ้าใช้พวกยาทาการดูแลความสะอาดเบื้องต้นแล้วมันยังไม่ได้ผลเนี่ย แล้วสิวมันอักเสบเยอะก็จะมีเป็นให้ยากินนะคะ เช่นพวกยาปฏิชีวนะเป็นยาฆ่าเชื้อเพื่อลดการทำงานของแบคทีเรียตรงรูขุมขนที่ทำให้สิวมันอักเสบ
ค่ะ
ถัดมาก็อาจจะใช้พวก
อืม
กลุ่มที่เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A อย่างพวกแอคโนตินหรือว่าโรแอคคูเทนมาก่อนในการที่ช่วยรักษาสิวที่มันอักเสบค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ลดการผลิตซีบุมหรือว่าน้ำมันบนใบหน้าซึ่งบางคนก็จะสิวเห่อในช่วงแรกหลังจากนั้นมันก็จะผิวแห้งแล้วสิวมันก็จะยุบไปหมดก็ขึ้นกับสาเหตุถ้าบางคนวิธีต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ผลโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นผู้หญิงเนี่ยคุณหมอก็อาจจะพิจารณาแนะนำเรื่องของพวกยาคุมกำเนิดในกรณีที่
ค่ะ อืม
ดูแล้วว่าอาจจะมีประโยชน์แต่ว่าไม่ได้ใช้ยาคุมมารักษาสิวเป็นอันดับแรกมันก็มีขั้นตอนในการวินิจฉัยแล้วก็การวางแผนให้การรักษาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
อืม
น้องเป็นสิวแล้วเราดูแลรักษาเบื้องต้นอย่างที่หมอเล่าให้ฟังแล้วแล้วยังไม่หายไปพบคุณหมอหน้าให้คุณหมอเขาดูดีกว่าแล้วก็หลายๆเคสช่วงหลังที่เจอที่เป็นแบบนี้เนี่ยบางทีมาจากเรื่องง่ายๆเช่นขาดธาตุเหล็กอะพี่ตัง
อืม ค่ะ อ๋อ
ขาดธาตุเหล็กขาดสังกะสีจริงมาจากกินคือเน้นแต่ดูหน้าอย่างเดียวแต่ว่ากินอาหารไม่มีประโยชน์กับร่างกายเลยมันก็เลยทำให้สิวเนี่ยมันอักเสบรุนแรงแล้วก็หายช้าก็มีส่วนนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะมันต้องดีจากข้างในด้วยนะคะ
รักคืออะไร